เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
ว่าสิต้มปลาไหลล่ะครับปลาไหลกับปลาไหลเขาหามาได้นี่แหละครับถึงปลาไหลปลาไหลเขาลั่นเฮ้ยแต่มันคักเนาะ
งามเลยผักติ๋ว โอ้เดือดบุบๆเลยพี่น้อง
วันนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ต้มปลาไหลกับ
ต้ม ต้มเป็ดปลาไหลจ้ะ
ปลาคอ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผมบัดนี้ก็ได้
เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้ ถือขึ้นกันนะ
นี่ก็ว่าสิต้มปลาไหลล่ะครับปลาไหลกับปลาไหลเขาหามาได้นี่แหละครับถึงปลาไหลปลาไหลเขาลั่น เอิ้นว่าบังผู้ลางคนก็เอิ้นว่าบัง ปลานี่ก็ปลา
อันนี้ อีจน เขาอันอิหยังก่อเขาจั่นจ้ะ
ปลารวย ปลานี่ก็เขาจันมิตรเฮาหาได้ล่ะครับนี่บ่ได้ซื้อได้ขายจักอันอย่างแนว
มื้อนี้สิแกงส้มต้มส้มเนาะพ่อใหญ่ คือ
ว่าจังซั่นละ
บัดนี้ ปลากะปลาขาวจั่นก็ได้ตัวเดียวก็เลยมาต้มใส่กันกับอั่นปลาไหลเนาะพ่อใหญ่
บ่เบียดอกลงซื้อว่าปลาแล้วต้มใส่กันได้หมด
นี่ต้มใส่ใบขามกับใบอั่น
โอ้ผักติ๋วมันจะยอดงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะยอดผักติ๋ว
อิหยัง ใบติ้วจ้ะ จับดีๆกันนะพ่อใหญ่ผักติ้ว
ของปลูกไว้แล้วครับพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
กำลังกำลังยอดงามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พุ่นน่ะยอด เฮ้ยแต่มันคักเนาะ
งามเลยผักติ้ว
นี่แหละครับว้าบ่ใส่หมดหรอกครับยันสมปวดวะ
แต่ยอดขามค่ะแต่ยอดขามตัวนี้บ่ทันได้
เอา
เก็บใส่เทื่ออยู่ว่ามันเป็นใด
เว้ย ต้องสมละขามบ่มันขามหวานเนาะ บัดนี้เราใส่ปลาเด้อพี่น้องมันหม้อก็เดือดแล้วเด้อครับบัด ลุลุลุแล้ว ปลานี่ก็สุกไว้กันนี่ครับปลาไหลปลาไหลเป็นแนวนี้ซื้อแต่ว่าสุกไว้เนี่ยครับพี่น้อง
อืมเป็นมันเป็นปลาเนื้ออ่อน
ปลากำลังตัวพอดีพองามเลย เนี่ย ก็บ่ถือว่าตัวใหญ่ก็บ่ถือว่าตัวน้อย
จ้ะ
ตัวพอกำพอดีพองามเอาครับใส่เข้าไปบัด นี่ เนี่ย
อืม
เอาปิดไว้บาด สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่พูดอ่ะเปียอาหยะเลยปลาไหลบ่สุกโดน วันนี้เฮาสิปรุงเคียงเด้อครับเป็นใส่น้ำปลาก่อนครับ ว่าเกียร์ผมก็ใส่ไป แล้วล่ะใส่ตอนต้มน้ำเด้อครับเกียร์บ่ซั่นมันบ่ละลายเด้อครับ อ๋อเราเกียมแล้ว พอดีแล้ว
โอ้ยบ่ทันได้ปาดไปพ่อใหญ่
อ่ะ ปาดตัวบ่ปาดเทเทออกสิเนาะ นี่อ่ะพี่น้องชูรสน้องใส่เข้าไป ใส่หน่อยหลายก็บ่แซ่บใส่หลายหลายก็เป็นเป็นเอามาอีกอีกละ ใส่กำพอดำพอดีพอดีบ่ได้อันใดก็ได้ อะ มื้อนี้ เฮาบ่ใส่ผักอีตูไทยเด้อครับมื้อนี้
อืม
มื้อนี้คือผักบัวละพาเด้อครับหอมคักคักเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อการต้มส้มต้มยำนี่
ใส่บัวละพาติ
นี่ล่ะบัวละพา คัก คนบ่ได้เด้อครับพี่น้องใส่แล้วเราต้องตบๆจังซี่ล่ะ อะ
ฝาปิดไปจักคราวก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปิดไปเลยปิดพอให้ผักยุบแล้วก็แม่นปรุงแล้วครับบัดนี้
โอ้เดือดบุบๆเลยพี่น้อง
แม่นแล้วครับเบ้อบัดนี้ซีมกันเด้อวางนี่ก็ได้ เหี้ย น้ำแบบนี้นี่คือว่าแซ่บคักๆแล้วนี่ ว่าน้ำ คุณเอเล่ดีดีนี่ ต้องเป่าด้วยครับมันร้อนบ่เป่าบ่ได้ ปาด แซ่บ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 ปรุงบัดนี้เฮา จำแซ่บคักซะ
จ้าน่ากินแล้วล่ะจ้ะบัดนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ให้กินแล้วเด้อครับบัดนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ต้มปลาไหลกับ
ต้มเป็ดปลาไหลจ้ะกับ
ปลาคอ ใส่กันเลย
ปลาอีจนใส่กันเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
อ่ะก่อนที่กินก็จ้ำแจ่วกันพี่น้องกินข้าวต้องมีแก้วมีเกียงสิล่ะ เนาะกินข้าวมีแก้วมีหยังกับมันก็ รสชาติมันบ่ดี คำว่าปลาเหย้าก็จะเอื่นผู้คนอื่นปลาเหย้า จึงได้กินกระแสบแล้วกับปลาเหย้าสิล้ำกระแสบสิต้มกระแสบสิปิ้งสิย่างสิอ้อมสิผัดโอ้แสบเบิด ปลาเหย้าเนี่ย อันนี้คือสมพักพี่น้อง น้ำก็เบิด สมพักเสียน บ้านไว้น้ำหัวน้ำสวนนี่ละเกิดเต็มอยู่บ้าน พริกตึกว่าคือผลกันน่วยเต็มกากซากด้วยเนี่ย ดีดีพี่น้องเอ้ย ปลาหายาก ว่าแต่ว่าขายไปสั่นจวงกันอยู่คนคนจะมามักจักว่าปลาแซ่บหรือบ่
เดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่ อ่ะงอยออกมาทางนี้จักหน่อยก่อน
นี่มันสมบักเตียนเด้อพี่น้องเอ้ย กับบักพริกบักพริกกับบักพริกกับของปลูกไว้อยู่นำมื้อนี้ล่ะเต็มอยู่บ้าน เทิงข้างนอกข้างใน คันฝนบ่ตกเฮาก็หดน้ำซอยกัน แต่มาอยู่ได้ออกมาออกผลให้กินเต็มอยู่
ไปบ่บ่ มันแบบมันนั่น เออห้าม โอ้ยตายเลยนะ มามามา มันมันไปจังได๋ผมอยู่
ปีนี้ผมบ่ขายปลาไหลจักเที่ยเลยครับปีนี้เพราะว่าผม หามาได้ ผมบ่ได้หลายอยู่ แต่ว่าผมปล่อยไว้สาผม ผมบ่ขายครับปีนี้ฉันปีกายผมปล่อยไว้โอ้ยจะมันสิคักซะ สอบละ สามโลสี่โลเนาะ ปล่อยไว้บัดนี้เพิ่นก็ได้กินเหยื่อนำ กินมดกินแมงแล้วเปิดไฟให้ซุมื้อบัดนี้
ไปเรานะไปกอง โอ้ กูลองที่หานลองมันยามไปอยู่อยู่ มันบอกว่าต้อง ต้องให้พัง
นี่ละเขาเจ้าเอิ้นว่ายอด ยอดจิ้นแม่นหมายอดปลาแม่นเอียนพี่น้องเอ้ย นี่ละหลามปลาไหลจังแม่น มันจังมีไม้ไผ่อ่อนพี่น้อง ไม้ไผ่แก่บ่ได้เด้อครับไม้ บ่หอม
ไปหาของไปป้องเลย ย่างหลัง
ตัวยาวอีหลีปลาไหลนี่
เร่งเร่ง เร่งเร่ง
ได้สองสามตัวนี่กินบ่เบิดนี่เป็นน้องปลาคำว่าปลาไหลปลายาวนี่
อืม ผมบ่เคยลองดอก ยา ติดบ่ฟ้อง ลองเบิ่ง ลองพันหนึ่ง
ตัวเบิ่งปลา ปลาจนหัวมันนี่พุ่นน่ะ
กินเฮ็ดบอกให้นำ
เมียขาวจานพัน ไข่สำต้นไข่สุยามเด้อเพิ่นนี่
กินแม่งเงินพันแบบเวอร์ๆแล้วนะ
บ่ ไข่เสียบเพิ่นกับบ่คอเด้อครับไข่ปลาพวกนี้
การเก็บ อืม
เสียเดียวกันเนาะ ปลาคอปลาดู
บุกโลก ไอ้ที่อัดคลิปเนาะ
อ่ะได้ไข่เอาตัวนี้ซะตัว ตัวเดียวอิ่มเลยตัวใหญ่
เอา
ตัวยาว
เก็บลองยากับถือไม้ก่อน ไม่จะไปเล่นน้องไอ้ที่ไปพันยา อืม ติดยามาได้หลายๆได้อยู่ตรง มีติดกองน้ำ กับมันไปกันพยาบาลที่ต้อง จะไปกินเห็ด น้อยอยู่บุญ บ่
เออพี่น้องเอ้ย ผู้คนเด้อครับ บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้หรอกครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับทุกคนเลยล่ะครับ บ่ว่า เอฟ ซี บ่ว่าแฟนคลับแฟนเพจเนาะทุกผู้ทุกคนนะครับมากินข้าวกินน้ำกันให้มันวิดจากโควิดกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามกันบ่เป็นหยัง ช่วงนี้ก็ ก็บ่หลายวันใดดอกก็บ่แห้งวันใดดอกอาจสิ เซาอยู่ล่ะครับแต่ว่าก็สิช่วงไหนสั่นล่ะ ก็ก็มีมีมีแน่อยู่ ก็บ่ทันว่าสิลุกลามปานใดก็เขาเจ้าก็ว่าอ่อนลงอยู่ดอกแต่ละมื้อ
บ่แห้งใดบ้านเราบักคักเดะพ่อใหญ่นั่น
บ้านเฮาเพิ่นก็บ่ได้เป็นอยู่บ้านดอก เพิ่นบ่สำบายเพิ่นไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเพิ่นเพิ่นได้มาพร้อมมานี่ จะเป็นแนวใดดอก แทนที่ไปหาหมอ ที่ช่วงที่เซาเพิ่นได้มาเติมอีก เอาครับย่องเช้ากินข้าวกินน้ำกะ อิ่มแล้วก็สิไปทางใดทางใดก็จังค่อยเบิ่งค่อยว่าอีกเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาอยู่กันกินเนาะกินข้าวตอนเช้าก็บ่ทันได้แซ่บได้นัวปานใดดอกเพราะว่า มันต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กัน
อยู่หลังจากนี้
พุ่นละยามมื้อแลงยามแดดลมลมตกหรือว่าตอนเที่ยงตอนหยังพุ่นละกินข้าวกินน้ำแซ่บๆกัน นี่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิไปทางใดทางใดก็ จัง ว่ากันเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมก็
ยาไหมยา
สิไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองซอยหมู่ป่าบ่ลุงเพิ่นก็ขึ้นมา เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองทางพี่อีกละ วานก่อนนี่เพิ่นก็ ขึ้นอยู่สามหลังครับอยู่ทางพี่ก็ได้
ต้องการทั้งยา
ก็ที่เป็นหมู่บ้านแล้วแล้วเบิ่งก็ได้ ครับผมมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆทุกคนเด้อครับผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับการไปกันมาก็สะดวกปลอดภัย
ไม่เอา
เพราะว่าทางรถทางเรือทาง อากาศทางใดก็ได้ก็ขอให้พี่น้องมี แต่ความสุขความเจริญหรือว่าไปฮอดบ้านฮอดช่องทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ